สาวร้อยเอ็ดสวัสดีจ้ามื้อนี้สิมาชวนเพื่อนๆไปทำบุญถวายสังฆทานกับหลวงพ่อจักหน่อยนะจ้าก่อนล้อสิหมุนก็อย่าลืมตั้ง จี พี เอส ด้วยจ้า ทุกมื้อนี้นี่ไปไสมาไสเนี่ยได้ญ้อน จี พี เอส ด้วยจ้าก็สิให้ไปเองน่ะก็ไปได้อยู่แต่ว่าก็หลงทางแล้วหลงทางอีกนะจ้าก่อนสิฮอดปลายทางเนาะเอาตั้ง จี พี เอส เลยจ้าเดินทางมาได้สักพักหนึงก็เห็นปั๊มน้ำมันก็เลยแวะเติมน้ำมันจักหน่อยเติมมื้อนี้ก็เติมบ่หลายดอกจ้าเติมแค่สามร้อยเพราะว่าน้ำมันในรถเฮาบ่ลดลงไปหลายน่ะจ้าเดินทางมาบ่ถึงสามสิบนาทีก็มาฮอดวัดแล้วนี่ก็คือบรรยากาศภายนอกวัดเนาะจ้าวัดเพิ่นนี่ก็สิติดกับแม่น้ำที่สิเดินทางมาบ่ต้องคิดยากเด้อจ้าว่าการจอดรถจอดลาสิลำบากลานจอดรถเพิ่นน่ะกว้างใหญ่อีหลีจ้ามื้อนี้น่ะมาก็มาตรงกับมื้อที่ทางวัดมีตลาดนัดพ่อค้าแม่ค้าเพิ่นก็มาจองที่จองจอดรถจอดลาเนาะจ้าแต่ก็ว่าบ่ถือว่าลำบากจ้าเพราะว่ายังมีพื้นที่เหลืออีกหลายที่สิจอดรถเด้อมาในโบสถ์ก็มาพ้อลูกศิษย์หลวงพ่อนอนอยู่ก็เลยทักทายเพิ่นจักหน่อยทักทายจั่งใดเพิ่นก็บ่ตื่นจ้าสงสัยมื้อคืนเพิ่นสิเที่ยวดึก
เพื่อน จ้ะ
<laughs> เอาถ่ายบรรยากาศภายในโบสถ์มาให้เพื่อนๆเบิ่งก่อนจ้าผนังโบสถ์นี่เพิ่นเฮ็ดจากอิฐแดงมอญจ้าอิฐแดงน้อยบ้านเฮาน่ะจ้าโบราณอีหลีจ้าเพื่อนๆที่สำคัญก็คือหลังคาเพิ่นเฮ็ดจากไม้จ้าเพื่อนๆเพื่อนๆฟังบ่ผิดเดะจ้าเฮ็ดจากไม้จ้าโบราณอีหลีโอ้ยสมตามที่เพิ่นบรรยายมาเนาะจ้ะถือว่าเป็นบุญวาสนาพาส่งเนาะจ้ะเนาะมื้อนี้ได้มาฮอดถึงวัดได้มาทำบุญตามที่ได้ตั้งใจเนาะจ้ะภายในโบสถ์ให้เพื่อนๆเบิ่งแล้วก็พากันมานั่งท่าเว้าหัวม่วนกันไปเนาะจ้ะเพราะว่าท่าหลวงพ่อเพิ่นมาสิได้ถวายสังฆทานสักพักหลวงพ่อเพิ่นก็มาก็ได้ถวายสังฆทานตามที่ได้ตั้งใจนะจ้ะเอาเอาบุญมาฝากเพื่อนๆเนาะจ้ะเนาะเพื่อนๆคนไหนอยากทำบุญถวายสังฆทานอยากไปทำบุญแบบวัดบ้านๆแบบบ่มีพิธีรีตองอีหยังนะจ๊ะก็ตามมาเด้อจ้าปักหมุดมาเลยจ้าวัดเพิ่นชื่อว่าวัดใหญ่บ้านบ่อจังหวัดสมุทรสาครจ้ารับรองบ่หลงจ้าเพื่อนๆปักหมุดมาเลยจ้าแล้วก็พากันออกมาทางถนนใหญ่ก็ต้องมากลับรถทางฝั่งตรงข้ามฝั่งตรงข้ามก็คือทางเข้าบ้านแพ้วโอ้ก็จำได้ว่าเคยมีช่องหนึ่งเพิ่นรีวิวว่าทางบ้านแพ้วนี่มียำริมบ่อจานละยี่สิบบาทคิดได้ก็เลยพอดีท้องก็หิวพอดีก็เลยคิดว่าเอ๊ะไปลองกินยำยี่สิบบาทกันนะก็เลยขับรถมุ่งตรงไปเลยจ้าก็บ่ไกลจากหม้องทางปากทางก็ประมาณสิบกิโลได้จ้าฮอดก็มาสั่งเอาสั่งเอาเลยจ้ะอย่างละยี่สิบเพื่อนๆลองเบิ่งเด้อจ้าเด้อยำปลาแซลมอนยำปูม้ายำกุ้งมีทุกสิ่งทุกอย่างเลยจ้ะอย่างละยี่สิบบาทโอ้เป็นตาแซ่บอยู่ตลาดของเพิ่นก็ลองสั่งเบิ่งพอมากินก็โอ้ยรสชาติใช้ได้เลยจ้ะราคายี่สิบบาทเบิดงบประมาณก็ประมาณสามร้อยก็อิ่มแปะๆเลยจ้ะไปสองคนเพื่อนๆลองมาเด้อจ้ะถ้ามาทางบ้านแพ้วยำริมบ่ออยู่ใกล้ๆปากทางบ้านแพ้วเลยจ้าลองมาเด้อจ้าเด้อแซ่บๆนัวๆจ้า
บรรยากาศ จากไหว้พระเสร็จแล้ว